เอ้ย ปลาโดดผ่านกล่องไปเลยครับ เดี๋ยวเราจั่งไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้าน อู้ย พู้นน่ะ ปลาโดดพี่น้องพู้นน่ะ
เต็มเลยป่า
ปลาโดด
เต็มเลยป่า เต็มเลยป่า
ว้าว ว้าว เอ้า เอ้า โอ้ย บัดนี้ โอ้ย ออกเบิดเลย เอามันคือออกเบิดวะ ปลาโดดยังยางยังยางอยู่
นี่ตัวใหญ่ ป่าใหญ่
เฮ้ย เขามามันตัวใหญ่เนาะ อืม งมล่ะ คุณ
งมก็ได้โลดด้วยบน
งมเข้าไปก็ได้เลย
ปลามันหลายเลย เ
เออ อิหยังอะ บ่บ่
ไหนแง่
ปลากระแยงพี่น้อง
เอาไปแง่เถอะ
โอ้ย ฝุ่นปลาโดด
ยังเห็นบ่
อู้ ปาด ปาด
ปืดออกแซวแซว
อุ้ยตัวใหญ่วะ
ออกแซวแซวแซว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้แต่ว่าออกแซวแซว
อุ้ย แห่งห้อมแห่ง อุ้ย ตัวใหญ่พี่น้อง เขามาข้างใน เขามาข้างในตัวใหญ่ อู้ ตำขาตึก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 เลย
โอ้ยคุณปลา อุ้ย
จั่งใด
ปลาขึ้นหลายจัง
อุ้ย ฝุ่น ได้เอา ได้เอา
โอ้ปลาแข็งแน่ครับ
ปลากระแยงอย่าเอามันสิตำมือ
อืมปลาอะไรครับ ปลาลาย ไปถึงห้อง
ไล่ไล่ไล่
เขาว่าเป็นไงเขาบ่รู้
ว้าว โอ้โห อุ้ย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 
หลาย
อุ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆเข้ามาน่ะ
ออกแซวแซว
เนี่ยตัวใหญ่เลย โอ้ย คือเลิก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  ของผมคือเลิกแต่บัดนี้ โอ้ย โดด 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 คุณน่ะ มีบอกอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยคือหมานแต่พี่น้องหมานคัก